หลังจากที่เราไปเก็บใบยอกันเสร็จนะคะ ทีนี้มาเริ่มวิธีทำห่อหมกทะเลกันเลยค่ะ ทะเลรวมนะคะ วันนี้ วัตถุดิบในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกแกงนะคะแม่อ้อยใช้ 3 ขีดนะคะ จะเป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงผัดเผ็ด 2 ขีดครึ่งนะคะ แล้วก็เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งอะค่ะแม่อ้อยขอเพิ่มความเผ็ดนะคะ เอาพริกแกงคั่วกลิ้งมาเพิ่มค่ะอีกครึ่งขีดนะคะ เป็น 3 ขีด ส่วนตัวนี้จะเป็น ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ อันนี้ประมาณ 20 ใบค่ะ แล้วก็พริกอีก 5 เม็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหอยแมลงภู่ค่ะ ครึ่งกิโล ตัวนี้จะเป็น เนื้อปลากระพงนะคะ 4 ขีด ส่วนตัวนี้จะเป็นกุ้งค่ะ 2 ขีดครึ่งค่ะ วัตถุดิบในตู้เย็นค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไข่ไก่ 2 ฟอง แล้วก็ไข่เป็ด 2 ฟองนะคะ หรือถ้าใครมีไข่ไก่ก็ใส่ไข่ไก่ มีไข่เป็ดก็ใส่ไข่เป็ดนะคะ ไม่ว่ากัน ตัวนี้จะเป็นกะทิค่ะ ตัวนี้ 400 ml ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ แล้วขอใส่กะปิไปนะคะ 1 ช้อนนะคะ โรยพริกแกงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดพริกแกงลงนิดนึงก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ใส่เฉพาะพริกแกงผัดเผ็ดนะคะ ตีพริกแกงจากหัวกะทิก่อนนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เนี่ยทำห่อหมกเนี่ยต้องเตรียมพลังงานให้พร้อมค่ะ เพราะว่าเราต้องตีเขานานเลยค่ะ ทีนี้นะคะแม่อ้อยจะนำตัวนี้ลงไปค่ะ เนื้อปลานะคะ ความคาวเขาก็จะลดลง นำปลาไปล้างในน้ำหมักนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ล้างในน้ำเกลือได้นะคะ อันนี้ถ้าใครมีเนื้อปลาก็สามารถใส่เนื้อปลาได้นะคะ แต่นี้แม่อ้อยก็จะหั่นชิ้นเล็กๆ คือ หาวัตถุดิบในตู้เย็นนะคะ ไม่ได้ออกไปตลาดก็จะไม่ได้เนื้อปลาที่เป็นเนื้อปลาขูดนะคะ เขาไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขามีความเหนียวความหนืดนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลา3นะคะ ปรุงนี้เดี๋ยวเราต้องชิมนิดนึงนะคะ เอาแบบแตะๆลิ้นนะคะ เพราะว่าบางทีพริกแกงเขาอะค่ะ อาจจะใส่เกลือมาเยอะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชา ก็ไข่นะคะ แล้วก็เนื้อกุ้งค่ะ วันนี้เราจะทำแบบย่างนะคะห่อหมกทะเลย่าง ตัวนี้จะเป็นหอยแมลงภู่ค่ะ แล้วนี้ก็คือ ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็แม่อ้อยใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะแม่อ้อยขอตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอแตะชิมรสชาตินิดนึงนะคะ โอเคค่ะ รสชาติได้ละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบยอที่แม่อ้อยไปเก็บมาจากหน้าบ้านนะคะ เราก็จะมาดึงเอาเฉพาะใบเขานะคะ นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นโหระพาค่ะ ตัวนี้จะเป็นใบตองนะคะสำหรับห่อ ตัวนี้จะเป็นไม้กลัดแม่อ้อยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ผักนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะใช้วิธีหั่นเอาก็ได้นะคะ ของแม่อ้อยเด็ดแบบเนี้ย พอแกะออกมาแล้วมันจะน่ากิน ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะแม่อ้อยเป็นคนชอบกินผักก็ต้องใส่ผักเยอะนิดนึงค่ะ ตามด้วยโหระพาค่ะ นี่ค่ะ ห่อหลายชั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรานำไปย่างไฟค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กลัดไปเลยค่ะ เราก็จะกดเขานิดนึงนะคะ ให้เขาแบนๆค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้แม่อ้อยก็เตรียมเตาถ่านไว้เรียบร้อยค่ะ ห่อเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำไปย่างนะคะ ตามไปดูกันค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยนำมาย่างในเตา ทีนี้แม่อ้อยจะปิดฝาครอบไว้ค่ะ ความร้อนเขาจะได้ระอุนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่กลับด้านนะคะ ต้องอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ค่อยๆย่างนะคะ เขาจะหอมมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอย่างให้สุกเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ แม่อ้อยย่างเรียบร้อย หอมหอม ทีนี้เราจะมาแกะนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับห่อหมกทะเลย่างนะคะ ดูกันชัดๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หอมมาก เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ